สวัสดีครับพี่น้องปองปาย สุขุสุคนครับผม ครับแวะมา มาเล่น บรรยากาศ ทุ่งนายามแลงครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับผมยามแลง อยู่หลังหนองข่าเนาะครับเนาะ หลังหนองข่าก็สิมีไอ้ทุ่งนาเพิ่นเฮ็ดนาเฮ็ดหยังครับ นี่สุดยอดเลย มาเห็นแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย เนี่ยเพิ่นหากะเกี่ยวครับผมนี่ อันนี้แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดนาปังบ่
แม่น
อ๋อนี่ครับ พอดีมาบ้าน มาเล่นน้ำน้องมาเล่นโน้ตมาเล่นน้ำโน้ตกับก้อยพอดีเพิ่นพาออกมาเบิ่งครับ บรรยากาศดี โอ้ยร่มเย็นดีพี่น้อง
ไปแล้วครับ เออนวดอยู่ วางไหน อัน มานั่งเล่นทุ่งนา วางไหนพี่ ว่างไร ฮะ
พระเจ้าหากะเกี่ยวครับนี่
อุ้ยรอเขาแจ้งโลดบ่แน่นอนที่จริงไปอ่ะเอาข่อยบ่มีเงินใส่หรอกแต่ว่าข่อยก็บ่อยากให้เปิดหรอก เปิดมามันยังบ่ทันได้โลภมันยังทันได้เศร้าอยู่ เออผู้ใดสิมาเที่ยวหนึงเลยเอาแล้วบัดทีนี้เที่ยวกับบาทละแว่งกันหมดเลย
สุดยอด
เออนั่นล่ะจัดแล้วแต่เขาก็เปิด
มาแบบนี้ก็
ไปเรียนต้นตัวอยู่ทางไหน
หายใจทั่วท้องดีครับพี่น้อง
บ่ได้
ลมเย็นๆว่อยๆดี
โอ้
ยามแลงครับ
ก็ต้องคุยกันแล้วจังว่ากัน
คนมาเรียนกันยังมีอยู่ดิพี่น้อง
แบบที่เท่านั้นตัวผู้ใดเข้าใจเพราะว่าจังไดก็ต้องเป็นจังซั่นล่ะ จังว่ากัน
ครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างแล้วครับผมมีอย่างหลายครับผม
แล้วข่อยบ่ยากหรอกแต่ว่าผมถามว่าเสียดาย
ถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศ ยามแลงหลังหนองข่า แถวๆหลังหนองข่าครับผม นี่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ขี่ผ่านไปผ่านมาเห็นบรรยากาศโอ้
มันจังไหนก็แล้วแต่เจ้าอ่ะแต่ว่า
ต้องมาย่างเบิ่งครับผมเอาบรรยากาศเนาะครับ สุดยอด
ก็เว้ายากเพราะว่ามันเป็นเรื่อง
เห็นแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านครับพี่น้องเนาะ
แบบเนี้ย
ครับ
ผู้ใด
คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดก่อนครับพี่น้องครับ
ผู้ใดก็สิเป็นที่นะเขาเข้าใจอยู่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผมเจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ
ก็ต้องให้มันถึงเวลาก่อนจังคือว่าจังไดก็ลองหามาเห็นไว้ เรามาจังซี่มันจักก็จักดี